กะ หัว หอมบัวครับหอมบัวผักหอมนี่แหละครับ
กระป๋อมยิงอะไรกระป๋อมยิงอะไรมาเนี่ย
โอ้ยมาเทงาน
บ่ยิงน้ำทางบ่
กลับมาแต่เป็นไงไอ้ของมันน้ำเห็น
หมานดูวะ
นี่
หมานดูวะ
คนหาอยู่ให้กินเนาะ
นี่วะหมานดูวะ
คันบอกว่ามัน
ไม่คนพิการกินบ่ตัวนี้
คันมันบ่คำนี่เว้ยเอาออกมาอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ว่าโอ้
กระถึงมันเอามาอะไรกินหมดดอก
บ่ บ่กินแซ่บเนาะหน่อยแซ่บดี
แม่นพอกินแซ่บนะ
ก็แซ่บ หน่อย
เอามาอะไรกันได้เอาถึงมือซื้อแค่จะมากิน
ห่วยกูเห็นแต่คนกินเลย
แม่นอยู่เอาเฮ็ดดีหน่อยมันเฮ็ดแซ่บเนี่ย ครับนี่สะระแหน่หอมแซ่บนัว ขันบ่ใส่บ่แซ่บเลยดิ ต้องใส่ครับขาบ่ได้สะระแหน่ละ
ใส่หลายปานใดครับ
คน ก็ใส่ พอเหมาะพอควรครับ ซ้ำขี่กว่าของนี้แหละกะว่าเขาแซ่บหอมแหละ
มันใส่หลายแซ่บหลายบ่นี่
บอดี้ใส่อะไรขิวดิ
เจ้
ครับผม
อืม
เอาใส่พอเท่านี้นะครับเนี่ย กินจังแซ่บเดี๋ยวการใส่มาเลย ครับวันนี้เขาต้องเอาโคกกระสากมาวันนี้ครับตามนี่ม่วงม่วงไปเขาไปเลย ใส่ถั่วไปเลย ตำม่วงให้มัน แหลกๆแต่เขาตำบ่แหลกมันก็ดีน้ำส้มมันออกนะมันสิบ่นัว ฟังเสียงตามหมดพี่น้อง
เอออันนั้น พอครัวไปทาแป้งมาแต่หึงครับนี่
โอ้ยก็ไปอาบน้ำมานี่เนาะ
ผมก็ว่าเสียตัวนี้มันคุ้นๆบ่
บ่สิเช็ดแล้วกินแล้วสิเข้าไปงานนี่ครับนี่เข้ากะดึกนี่นี่
มื้อนี้วันหยังหนอ
วันอาทิตย์คงกะ
อันนั้นเงินเอาไปไว้ไสครับมีคนซอยใส่ไป
อันนี้ เงินนั่นบ่
ครับมีคนซอยใส่หรอบ่
บ่ให้ได้มีแล้วครับนี่มันหลายอยู่นี่ดูน้ำสแก เอาแล้วผมมันใส่มืออยู่ เขาตำมงมันเด็กๆหน้าของเขาก็ เอากระป๋องใส่ที่พี่น้องนี่กระป๋อมใส่ครับเนี่ยกระป๋อมเนี่ยเขาจะเอาย่างมา แฮม
เฮาบ่สับบ่ครับ
โอ้ยเขาย่างแฮมแล้วครับ
อ๋อมันแหมมันอ๋อสภาพคือมันแหมแล้ว มันแหมคือมันจังไดครับ
มันกรอบแล้ว
ย่างซุกๆกรอบๆไหม
อ๋อ นี่คือแหมครับ
ซุกๆกรอบๆ
จนกรอบ นี่คือแหม
แล้วก็ บีใส่น้องบีใส่ หักใส่นะหัก ชิ้นหน่อยๆใส่
เดี๋ยวบีกับหักคือกันบ่
เอาเวลาเขาตำมันยังจะตำง่ายครับ แต่ใส่ตอนนี้ได้มันจี ข้าเฉา
อ๋อตอนนี้ก็ รวมด้วยช่วยกันนะครับกำลังหัก กระป๋อมใส่ครกนะครับกี่ตำพร้อมตำนะครับตอนนี้
เขาฝักมุนเขาย่างแฮมไม่ต้องฟักก็ได้
อ๋อ อ๋อแฮมต้องพักกันเลยเนาะ
ครับเขา ไม่งั้นเขาบีใช่เลยครับ
อืม
เดี๋ยวว่าฝักเขาฝักดีทีเต้นออกจากเชียงมืดเหลียหน่อยก็อีก
แม่นอยู่ตำหมดในครกมันบ่ออกว่าไสเนาะอืม
เนี่ย เขาบีใส่นี่อยู่นี่มืด
อืม ว่าอยู่ในครกมันค่อยนั่นเนาะ
กันฟักในฟงมาหมด
สูตร ไอ้สูตรไปสูตรบ้านเขียงนี่เลยเนาะ
นี่
อืม
สูตรนี้ละสูตรพ่อคอยบอยนี่ละ
อืม
เอาต่ำได้ที่ครับมุนแล้วเขาแบบวันนี้เริ่มด้วยนี่
ใส่
ใส่เครื่องปรุง
อืม
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
ขัว
มันเป็นไหน เออคั่วมันหอม น้ำปลาครับน้ำปลานิดๆ
ถ้ายังตรงนั้นหน่อย
น้ำปลาใส่หลายบ่ใส่ปลานี่ครับเค็ม
นี่
พริกผงครับพริกผง เผ็ดจวดจัด
ไม่ใส่หลายแซ่บหลาย
มันบ่แซ่บดอก
ปลาแดก
มีปลาเมียจักหน่อยครับปลามีปลาเมีย
ปลาร้า
ปลาเมียปลาล่าเนี่ย อันนี้
ความหอม
พอจะกินจะกิน
ใส่หลายบ่แซ่บหลาย
ขาดไม่ได้เมียนอันนี้เลยพี่น้องเนี่ยขาดไม่ได้ครับผม เนี่ย
ใส่มือเราเบียงล่ะ
แล้วขาดไม่ได้ครับเนี่ยนะครับไม่ได้ ใส่หมูวันนี่หมดแล้วก็เลยได้เฮ็ดได้ไปซื้อมาอีกนะครับ ใส่ต้มไก่วันนี่ ต้มไก่วันนี่
ก็ย้อนกูได้ใส่หมวกตลอด ผมกูละลนหมด
กันที่ได้ปลุกมันว่านใจมันต้อง
มือเบาๆเด้อเพื่อนมือเบาๆมือเบาๆเบาๆ
โอ้
โอ้ย
ย
ขันบ่เสียไปหาหมอ
บักหลายเลยเนี่ยแซ่บตัวบ่แซ่บเลยแซ่บหลายเนาะ แซ่บหลาย
บัดนี้คือ ผักครับพี่น้องผักเจียวกันนะครับผัก ใส่ห้องไปเลยครับตำทีเดียวแล้วเลย เดี๋ยวใช้คนเทียนนี่อันนี้กิน
ก็นมกับใส่
ผู้ชายกินปานนี้นอนแล้ว
นมไม่ยวง
มาแล้วเริ่มตามครับบัดนี้ครับ ซิมก่อนซิมเหมือนกับซิม
เนี่ยแซ่บเลยที่เดียวแซ่บ
มันยังจางมันจางเอาปากให้
มันแม่นมาเลยเฮ้ย ใส่หลายแซ่บหลายบ่
โอ้ยจางใส่ปลาตัว ครับ
อ่าไทยกว่าน้ำแน่ตั้ม
มาจัดแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
นี่แล้วกันเดี๋ยวกำลังพอดีลง
มาเพื่อน
ไทยกว่าน้ำแน่ เห็นว่ากันได้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กำลังละ
แซ่บดิ
จากพวกมีเรา เดี๋ยว
ไม่บ่ใช่ทำเอาที่แล้วได้การแล้ว
เฮ้ยจัน
ขวดออกหลอนครับไม่ใช่ไร ลิซ่ากันอะไรก็แซ่บ
ของเขามา
บอก
ครับ
คือกระป๋องเลย
ก้อยกระปอมด้วยนี่
เป็นบอก
เอ้ยเขาก้อยกับสีปอม
ทางอีกวะ
ก็ยังว่าก้อยกระป๋อม
เขาก้อยสีปอมมันคือก้อยคือก้อยแง่
บอกแต่ยังว่าเขา
รสชาติคือจังก้อยกระป๋อมบ่
ยังว่าเขากินโนเปียงว่าโดนเนี่ยแต่ว่าจำได้ไหม โอ้ยเอายังไม่ประดับเห็นมันคือ
ต้องขอต้องขอนะ
เนี่ย
นี่ สาระแหน่กินครับ
เออฮะพริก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 
หอมแดงแน่ อันนี้ก็ลูกชุบ ลูกชุบ
นี่แหละของแท้
ขันผสมกับผมมองหน่อยยังอยู่ครับกินได้ไปได้ครับครับผมครับ ครับผมมาเนี่ยมาครับเมื่อกี้เขามันก็ต้องมีน้ำรองคออีกหน่อยแต่บ่รองคอแค่นี้กินเขา
บนได้
อย่าอ้าแห้งเลยเด้อ
แต่ว่าไอ้แห้งมันจะเทเขาหรอ
เฮ้ย
พ่วงก็
ฮะ กินมื้อไหนเป็นไง
อ้าแห้งแล้วมันสิหูพวกเขา
กินมื้อไหนเป็นไง ทาบน
เอาไหมนั่งเพื่อนเพื่อน
เอามาไหนเอา ไหนเอา
โอ้ยผักงามไปเลยซิมั้งครับ
เดี๋ยว ถ้าอ้าก่อนถ้าอ้าก่อน บ่ทันได้อ้าอยู่
เขาอุตส่าห์ไปสืบ
แย่งอะไรไหมเว้ย
พอได้สืบข่าวมามันครับ